โอ้ตัวแรกแห่งมันเฮา ปลาดุกนาสวยๆครับผม เฮ้ยพี่น้อง โอ้ โอ้ปลาดุกสวยๆครับผมจับขึ้นมาได้ครับผม เกือบรุดครับพี่น้องน้อยเดียวโอ้
สวัสดีครับ สวัสดีครับพญาแม่ใหญ่ลุงป่านาเพื่อนที่คุณทุกคนครับ เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศนะครับเนาะ ครับผมก็บ่าวครลูกอีสานครับผมในแรงวันที่หกกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ วันนี้บ่าวครกับพาพี่พ่อน้องออกมาให้มาหน้าครับผม มาใส่เบ็ดเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเบ็ดมาสี่สิบห้าหลังครับผมมื้อนี้ ผู้รู้น้องกันมั้งครับว่าสี่สิบห้าหลังนี่ที่โศกสิมานมาได้ครับมื้อนี้หมายหอกก็มาทางบ้านในค่าครับผม มาหน้าหนาเนาะครับเนาะไปลุ้นน้ำกันเลยครับผมไปครับผมก็มานำกันสองคนครับพูดมันใส่ไปทางผม เสียลุงซีเพิ่นใส่ไปบ่าวคอนไป ลงเลยครับผม ไปลุ้นกันมั้งครับว่าสิมานสำไดครับมื้อนี้เถื่อแหลกเนาะครับเนาะ ครับผม ล่างแหลกบ่าวคอนสิใส่ให้พี่ให้น้องมึงครับ เงือเขาเป็นเงือใส่เดือนครับพี่น้องใส่เดือนตัวน้อยๆเนาะ ก็นี้เลยครับ ห้าสิใส่โยงครับให้เพิ่นดิ้น เอาครับ ใส่ลังแหลกเนาะครับผม ลังแหลกแห่งมันครับผมมาขออยู่ขอกินน้ำพ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮาครับผม มันเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเนาะครับเนาะลุ้นกันครับ หลังที่สองบ่าวว่างครับ หลังที่สามครับผมพี่น้อง บ่คอนใส่เป็นโตเลยครับผม ใส่เหงื่อเพิ่นบ่ให้หอดขี้ดินเนาะครับเนาะ เรียบร้อยครับผม
ครับผมหลังที่สี่ บ่าวคอนกะมื้อนี้ไปใส่ตุ่มเนาะครับเนาะ ใส่ตุ่มกุ้งยำโอ้ยใส่ตุ่มกุ้งไปหาเห็ดกอโอ้ยกับมานอยู่ครับพี่น้องแต่ยางละโลกมื้อนี้บ่าวคอนเปลี่ยนแนวครับผม มาใส่เบ็ดปลาบ่เนาะครับเนาะหาอยู่หากินครับผม อ่ะดูน้ำกันอีกครับผมบ่าวคอนเถอะ ที่ขอใส่ให้พี่ให้น้องเบิ่งแค่สี่หลังนี่ครับผมมันค่ำแล้วครับเนาะส่วนนี้ก็หาโมงกว่าๆแล้วครับผมถ้าลุ้นน้ำกันตอนยามครับ
ครับพี่น้อง ใส่เบ็ดแล้วฝนตกพอดีครับโอ้ยตกแห้งขนาดเลยครับผมบาด แต่ยามเบ็ดบ่เนาะครับพี่น้อง ครับผม เสียงลมเสียงฝนมามาพายุเขา อ๋อ อาดูน้ำกันมาครับตอนฝนเศร้า
วันนี้ฝนก็เศร้าแล้วครับบ่าวคอนสิได้พาพี่น้อง ไปยามเบ็ดครับผมฝากกับห้องนี่ครับไปเบิ่งหลังแหลกน้ำกัน หลังแหลกแห่งมันเอาครับพี่น้องมีอาการอยู่ครับ ติงแล้วครับติงแล้วเอ้าพี่น้องบาน ปลาดุกครับพี่น้องปลาดุก บ่าวคอนตั้งกล่องก่อนครับ นี่ครับพี่น้องบ่าวคอนตั้งกล่องแล้ว ปลาดุกครับปลาดุกโอ้ตัวแรกแห่งมันเฮา ปลาดุกนาสวยๆครับผม ดูเด้อปลาดุกเด้อ อ่าพี่น้องได้ปนแล้วครับผม ขออนุญาตปลดก่อนครับ เบิ่งหลังสองน้ำกันครับผม โอ้หลังสองคืออยู่ซื่อๆเนาะครับพี่น้อง ลุ้นน้ำกันไปยาวเด้อครับมื้อนี้ใส่เบ็ดเทื่อแรกว่าเฮาสิโศกสิมานไว้เลยครับ ลุ้นน้ำกันมั้งครับ หลังสองเฮา ยังคือเก่าครับผมใส่เดือนยังตีงอยู่ครับ ลุ้นน้ำกันหลังที่สามครับผม เอาพี่น้องหลังที่สามมีอาการอีกแล้วครับผม ปลาอย่างน้อบานเอาเอาเอา เดี๋ยวปลาก่อนสิถอนมันก่อน โอ้ปลาดุกอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ครับปลาดุกใหญ่ครับ อ่า ดุกใหญ่ๆสวยๆเลยครับผม ขออนุญาตปลดก่อนครับครับผมหลังที่สามของเรา ดึงอยู่ครับผม แต่ว่าจะดึงแบบไหนเนาะครับคือบติงโอ้ ร้อนครับผมใส่เหงื่อก่อนครับ หลังที่หาเลยครับผม เอาครับพี่น้องมีอาการอยู่ครับผมดึงอยู่ปลาอย่างน้อบาน เบิ่งน้ำกันอู้ปลาดุกอีกครับพี่น้องปลาดุกอีก เดี๋ยวว่าก่อนตั้งกล้องก่อน ปลาดุกครับปลาดุก อุ้ยมึงน้ำกันนะ ผมคนดึงไปไหนเลยครับ อู้อู้ อู้อู้อู้ ขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลยพี่น้อง อุ้ย เบิ่งน้ำกันทางนี้ครับผม บ่าวคอนถอดมาแล้ว ปลาดุกใหญ่สวยๆเลยครับผม ว้าติดถูกพี่น้อง ขออนุญาตปลดก่อนครับครับผมอีกครั้งหนึ่งอยู่นี่ อ๋อมีอาการอีกแล้วครับผม ดึงอยู่ครับดึงอยู่ปลาอย่างน้อคือบติงเลยครับพี่น้อง อ๋อ มาคอนต่างกล่องก่อน อู้รูดจ่อยพี่น้อง อู้รูด สงสัยจะปลา ปลาเข็งบ่พี่น้องก็หลุด บ่าวคอนเตรียมเงือก่อนครับ บ่าวคอนกับสีขอไทยแต่ หลังถือเนาะครับเนาะพี่ให้น้องเบิ่งครับปัน ไปดูดน้ำกันนี่ครับ อีกแล้วครับผม เอา ปลาช่อนครับใส่มิลลิมิ ใส่ปนครับใส่ปนพี่น้องนั่น ใส่ปนขออนุญาตปลดก่อนครับผม อีกแล้วครับ ปลาดุกครับผม อุ้ย ตัวใหญ่เลยครับผม โอ้ย อ่ะปลดน้ำกันครับผ่านเสียงปลาดินครับผม แต่ว่าฝนก็ตกมานะครับเนาะจะเบาความติดถ่ายได้กันได้ครับ เบิ่งกันครับปลา โอ้ ปลาดุกอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ปลาดุกสวยๆครับผมขออนุญาตปลดกันครับเบาคอนยินเสียงดินอีกแล้วครับผม เอาเอาเอา ปลายังงอพี่น้องบ้าน เบิ่งกันอีกครับผม ปลาดุกคือเก่าครับพี่น้อง ปลาดุกใสป่นอีกแล้วครับผม ขออนุญาตปลดกันครับเอาอีกแล้วครับผม ยินเสียงดินอยู่ครับผมติงอยู่ติงอยู่ ปลายังงอครับพี่น้อง โอ้ ปลาคอครับคอ อ่านพี่น้อง ตัวใหญ่ๆสวยๆเลยครับผม ปลดกันครับ แล้วครับหลังนี้ ปลาอะไร ดึงแห้งขนาดเลยครับผม ปลาดุกคือเก่าครับผม โอ้ ตัวผมใหญ่เลยครับผมโอ้ยเหลืองอุ้ยหุ้ยเลยครับพี่น้อง อ่ะปลดก่อนครับรอบแรกครับผม ได้ที่ตัวครับ หนึ่งตัว สอง มีแต่ปลาดุกครับพี่น้อง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองตัวครับผมรอบนี้ หมานสุดยอดเลยครับได้สิบสองตัวแล้วครับผม นี่ครับผม ตัวแรกของเรารอบที่สองครับผมปลาดุกครับ โอ้โห ใส่สวยๆครับผม ตัวแรกของเราเลยครับผมโอ้ปลาดุกงามๆครับพี่น้อง ปิ่งตำหงนะครับเนาะมันๆแซ่บๆครับขออนุญาตพดก่อนครับ ครับเอาอีกแล้วครับ ขอคอนตากล้องมือครับก่อน เอาอีกครับปลาดุกครับปลาดุกปลาดุก โอ้โห ปลาดุกใหญ่ๆสวยๆอีกแล้วครับผม หมดครับโอ้ยงามขนาดเอาขออนุญาตปลดก่อนครับ ครับผมเบาคอนยินเสียงดินนะครับ ดูน้ำกันมั้งครับแม่นบ่ เสียงดินหลังไหน นี่บ่พี่น้อง แม่น อุ้ยปลาคอน้อยบ่ คือดินแห้งแต่พี่น้อง ปัวปัวลงไป อ๋อ ใส่มะลิ ใส่ ตำเจียวครับ เอาอีกแล้วครับพี่น้องเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เบ็ดมีอาการอีกแล้วครับผม ไปโอ้ปลาดุกปลาดุก ปลาดุกคือเขาครับพี่น้อง อ่า ปลาดุกสวยๆอีกแล้วครับผม อ่าปลดก่อนครับ ผมคือปลาคอแล้วครับผม ของกอเขา เดี๋ยวบอกคอนปลดก่อนเดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่งนี่ครับจับคนมาได้แล้วครับผม เกือบรุดครับพี่น้องน้อยเดียวโอ้ยตัวใหญ่เลยครับผม ครับพี่น้องรอบสองเฮาได้ปลาดุกเยอะตัว สามตัวครับพี่น้อง ปลาข้อตัวหนึ่งครับผมประมาณคือรอบแรกครับผม หาลุ้นกันอีกรอบสามครับ ครับผมช่วงนี้ก็ได้ เวลามากูเบ็ดนะครับผมสามทุ่มเนาะครับเนาะ สามสี่ทุ่มครับผมเบาคอนกับสิกูเบ็ดเมื่อละครับ กูลงกันเลยครับผม นี่ก็ไม่ถูก มันกัดไม่ยาวครับ หลังนี้ถือโอ้ดึง บถือขึ้นครับผม หลังในถือเบาคอนไทยพี่น้องเบ้างครับ เอาเลยครับหลังนี้ตัวแรกของเราครับผมรอบที่สามรอบปูเบ็ดครับ ปลาดุกคือกันครับผม นี่ครับผม ปลาดุกสวยๆครับผมขออนุญาต กดปลาก่อนครับผมสนามปลาคอนยินเสียงปลาดินครับผม เบิ่งน้ำกันครับ มีบ่ครับ ครับลังนี้ครับผม เอเสือกตีนครับผม อู้ปลาช่อนช่อนช่อน นี่ครับพี่น้อง โอ้ ครับตัวใหญ่เลยครับผม ใส่ปนครับพี่น้องเก็บปนโอ้ยพี่น้องเบาคอนพอเตา เตาไม่ไข่สองตัวครับผม นี่ครับพี่น้องโอ้ย เอาปล่อยลงน้ำครับ ปล่อยลงน้ำเลยบุ้ม นี่ปล่อยลงน้ำอีกครับผม ครับเบาคอนมาหอนยินเสียงดินต่ำๆครับ อู้อู้ ปลาช่อนครับผมปลาช่อนอีกแล้ว อ่า ตัวใหญ่ๆสวยๆครับผม ขออนุญาตปลดก่อนครับเสียงดินอีกแล้วครับผมจากเบ็ดหลัง เบิ่งน้ำกันครับปลาหยัง ปลาช่อนครับปลาช่อน นี่ครับพี่น้อง ใส่สวยๆงามๆครับ โอ้ย เอาอีกแล้วครับผมหลังนี้ ทำงานอีกแล้วครับอุ้ย ปลาอะไรเนาะ อุ้ย ปลาช่อนครับผม นี่พี่น้อง อุ้ยคุณเกาะ โอ้ครับตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง อุ้ยมาแล้วครับผม เอาขออนุญาตปลดแล้วครับ ครับพี่น้องตัวหนึ่ง ปลาช่อนอีกเลยครับผม ใส่ใส่ปนครับผม พี่น้อง รอบกูเบ็ดเนี่ยเจ็ดตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าไปหกตัวครับพี่น้อง รอบหกกูเบ็ดโอ้มีตัวงามครับ ปลาคอตัวสวยๆ ผม บ่าวคอนใส่คู่ขังครับ แต่ว่าหอดงานบ่าวคอนที่เท่ให้พี่ให้น้องเมืองอีกทีนึงครับผม ค่อยจะเห็นเนาะครับเนาะ ครับผมบ่าวคอนมันหอดงานแล้วครับ เท่พี่ให้น้องเมืองครับเนาะโศกมันทำได โอ้โหโดดออกเลย อืม นี่ครับผมถือว่ามันสุดยอดอยู่ครับมื้อนี้ เทื่อแรกของเราเป็นโลกว่าสองโลครับผม ปลาคอปลาดุกนี่โตงามครับพี่น้องโอ้แต่สอนขนาดครับผม เต็มกะละมัง ครึ่งกะละมังเลยครับผมปลาดุกมีตัวใหญ่งามครับผม บ่าวคอนก็ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่เข้ามารับชมบ่าวคอนลุงสารแล้วครับขอบพระคุณหลายๆครับทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะครับเนาะ บ่าวคอนก็ขอฝากอีกครับคลิปหนึ่งครับฝากปัญญาใหญ่ลุงป้านาอาเพื่อสุขุสุขคนครับ เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศนะครับเนาะสามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวคอนลุงสารในเด้อครับผมบ่าวคอนลุงสารไม่ตั้งใจคลิปต่อไปครับ คลิปหน้ามาดูไหมครับบ่าวคอนไปไทยครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ